เงียบเลยว่ะพี่
ลุงเอ้ย
เฮ้ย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 ดังตรงนี้เฮ้ย
ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยกันดักช่วยกันดัก
อะไรวะ
เฮ้ยทุกคน กิ่งไม้ดิ้นเองนะครับดู ก็ เงียบแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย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  ก็พี่ดูก็เอามีดเหรียญมาด้วยนะ
มา
ก็ระแวงมีดพี่ดูด้วย
เฮ้ยจะดู มันมาจากเนี้ยมันมาจากบ่อลึกนี่แหละ แต่มันรกมากเลยนะลองไปดูไหม
โอ้พี่ผมไม่กล้าลงเอาลึกขนาดนี้
ดูดิต้นไม้ยังดิ้นอยู่เนี่ย
แต่มันลึกมากเลยนะบอก
โอ้โหลกมากเลยออกไม่ได้เลยเนี่ย
เจอไหมอาจารย์ดู
มีแล้วพี่
ไม่เจออะไรเลย
ไม่เจอเหรอ
ไม่เจอ
เฮ้ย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 เสียงพี่เฮ้ยเฮ้ยเสียง เฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยมีคนว่ะเฮ้ยเฮ้ยตาม
อะไร นั่นไงอาจารย์ดู
อะไรเหรอ
พี่ตาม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 พี่เฮ้ยมันมีคนอยู่ตรงนี้
เนี่ย